หม่ำเท่งโหน่ง Channel
รู้ว่ามันชอบมันก็ส่งมาจัง
มาเหรอคะ
มาบ้าอะไรเราเลิกแล้วมาขายเองแล้วเลิกสูบแล้ว
กัญชาอบแห้ง
ผมคนนุ่นครับเออก็ส่งมาอีกแล้วนะครับเอาเมียคุณเท่งนะครับ ก็รู้ว่าพ่อใหญ่หม่ำชอบก็ส่งมานะครับ
อ๋อ
เป็นน้ำพริกแมงดาแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับนี่อร่อยมากนะครับ
ไหน
ของเมียคุณเท่ง
ดู
นี่เยอะเลยครับเป็นหกกระปุกเลยใหญ่ๆเลย
ใกล้ๆ ว่า
น้ำพริกแม่มาลาน้ำพริกแมงดาของเมียคุณเท่งนะครับ อร่อยครับสุดยอดครับเผ็ดได้เรื่อง ก็ช่วยพี่ช่วยน้องไป น้องนุ่งค้าขายก็ช่วยกันไปนี่ก็ต้องมารีวิวแมงดาของแม่มาลาเมียคุณเท่งช่วยกันตั้งแต่ของเขาไม่
ของใคร
ขอน้ำตาลนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละแดงๆนั่นแหละ อืม
เราใช้น้ำตาลหญ้าหวาน
น้ำตาลเราย่าหวาน นี่นึงใส่นิดนึงไม่ต้องเยอะ อ๋อนี่
อันนี้ใส่จาน
หมดเลยนะ
อืม
ล้าง ไม่เอาออกขึ้นมาสูงๆหน่อย จับไม่ถนัด แล้ว
ใส่หมูยออีกหน่อยไหม
ไม่เดี๋ยวต้องค่อยโรยใส่เดี๋ยวมันจะเละ โรยข้างหน้า เนี่ยตอนนี้แล้วมันจะเละ เดี๋ยวลองชิมดิ
ใส่ปลาร้าน้ำท่วม
เอาปลาร้าเลย
ๆต้องใส่ปลาร้าน้ำท่วมๆอันนี้มันไม่เค็มไม่เป็นไร หอม อืมอยากได้กลิ่นหอม
ขอน้ำปลาอีกที
น้ำปลาเหรอ
เอานี้ดีกว่าเอาขวดนั้นนะขวดเล็กอะเอาขวดเล็กมาผสม ใช่หนูเออพี่เอาขวดนี้ดีกว่า ผสมกัน
อันนี้มันจะไม่เค็มลูกเวลาพี่ตำพี่จะใส่น้ำท่วมเลย
ขอน้ำปลาดีกว่าเอาน้ำปลา
น้ำปลา
แป๊บนึงนะ วางเลย
ว้าว อันนี้โรยข้างๆเหรอ
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวครับ
วันนี้เราไปเล่นน้ำตกมาจ้ะ ว้าว คุณพ่ออยู่บ้านคนเดียว เดี๋ยวดูกันว่าทำอะไรอยู่ โอ้โหเปิดเพลงรอเลย โอ้โห เปิดเพลงรอเลยเหรอเนี่ย หนาวนะเนี่ย เปิดพัดลมทำไมหนาว ฝนตก แต่เปิดไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกพ่อเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อันนี้อยู่คนเดียวเหรอ หนาวไหม มา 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 คุณแม่มาลาไปเล่นน้ำตกมา พ่อก็เหงาอยู่คนเดียว ดูเดี๋ยวมันจะเปียกไหม ไปเล่นน้ำตกมาฝนตก
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.